สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องพลอยก็จะมาเล่นฮูละฮุกฮูละฮุกฮูละฮุก
พูดดีๆ วันนี้จะมาโชว์ลีลาอะไร
ชื่อโชลีละฮูละฮุก
ให้ดูใช่ไหมคะ
หมุนหมุนหมุนไปแล้วก็เดินไป
โอเค เดี๋ยวไปดูน้องพลอยกันเลยค่ะ
แล้วก็เลย
อ้าวอ้าว เก่งจังเลยสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะแนะนำก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาขยับได้ด้วยขยับได้ด้วยเอา ทำไปทำไป เอาดัก เชื่อเอวข้างเนาะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโล
เต้นด้วยเต้นด้วยอ่ะ one two three เอาเปลี่ยนคนหนึ่งสองสามแหววแหววว้า <laughs> โอ๊ยเอาไหม เอาไหมเอาให้ไหนพ่อบ้างให้พ่อบ้าง นี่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 นั่นนั่นเอาพ่อไปหัน บอกพ่อเนี่ย
ไป
เอาไหม
เอาไว้ใส่เบิ่งไหม
นี่นี่นี่โชว์ลีลาหน่อยเดินด้วยค่ะเดินด้วยเดินด้วยเดินด้วยนี่นั่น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  เอวดีด้วย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลากระป๋องโลซา
ได้ไปหน้าซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วดีออกได้ว้ายมันเริ่ม
<laughs> ลืมข้าวสบลูก ทำไมใส่ชุดสวยจังเลยคะวันนี้
สงกรานต์โรงเรียน
ดูป้าทำงี้ป้าทำงี้
ทำไมคะทำไม ไปทำอะไรคะที่โรงเรียนวันนี้ ฮะ
เอาไปหาเห็ด
น้องพายไปทำอะไรที่โรงเรียน
ไป
ไหว้พระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะที่โรงเรียนคุณครูก็เลยให้ใส่ชุดนี้
ไม่เปียกหมดเลย
ฮะเปียกหมดเลย
ไม่เปียก หนูเอาน้ำเทใส่กับ
<laughs> คุณครูทำอย่างนี้เลยค่ะ
มี
เอ้า
ผู้สูงอายุด้วยจากโรงเรียน
ป้าทำไมเหมือนง่วงนอนจัง
สร้างเสริม
ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีก2 วันใช่ไหมก็จะปิดเทอมแล้วฮะ อีก3 วัน
ใช่ก็สองไงเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีก
อ๋อพรุ่งนี้ก็ไปอีก2 วันก็ปิดเทอมแล้ว
ที่วันที่9ปิดเทอมเอาไปเอาวันที่10
เหรออ่ะเดินเดินไปตรงดอกไม้ถึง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 
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา
เฮ้ย
ปากไว้ เอามา
เอวก็ได้เนาะจะเป็นหน่อยไอ้ นึกว่าสีอันอมมา
ปองมือ ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา
ปิ้วปิ้วเฮ้ย
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซาไปให้ไปได้ซื้อปากกระป๋องปากกระป๋องแล้วมันดีมั้งเลยปากกระป๋องแล้วมันดีมั้งเลยไปตั้งหนังไฟบนฝากิโล
นี่เอาขึ้นข้อได้ปะขึ้นข้อได้ปะ
ฮะ
ขึ้นข้อเอาข้อหมุน
คนนี่หนึ่งคนนี่
คอ
มันเป็นมหาสัจจัน
ฮะ
ดาวมัน
ฮะ
ข้อ
หมุนข้อหมุนมาได้นะไหมฝึกไปฝึกไปว้าวเอาเอวก็ได้ยกมือขึ้นสูงๆแล้วก็เดินไปเดินไปนู่น เดินไป ไปเลยไป โอ้ย ไปไปนู่นไปตรงดอกไม้สวยๆใช่ไหมคะ
ที่จริงแล้วหนูทำไม่ได้พี่นาวสอน พี่นาวสอนด้วย
นั่นนั่นนั่น อุ้
เดินกลับมา
มือกลางเอาในมือกลางเอา
ดาวมันแขน
มีท่าอย่างนั้นด้วยเหรอฮะ มีแขนด้วยเหรอ โอ้ย เป็นจังใดล่ะเป็นจังใดโอ้ยมันใส่เลยอย่างนั้นน่ะ
หมุนนี่ไง หมุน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 แขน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 
หมอเมียนเอาไปพูดไปพูด เดินไป หมุนไปสิ อ้าวทำดีๆทำดีๆไม่เล่น ไม่เล่นค่ะ
เล่น
เปื้อนเปื้อน อ่ะเร็วหมุนหมุนหมุนอีกรอบนึงแล้วก็ โชว์ลีลาน้องพลอยเอวน้อยน้อยเย่เย่เอา
ตีลังกา
ตีลังกาฟ้าห้องบึ้ม
แล้วก็ตีลังกาแล้วก็สีขา
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทำให้ดูใหม่เร็ว เอาผู้ใดน้อยอยู่ข้างหลังให้น้องกี้เออน้องกี้มาเห็นน้อง
เมื่อกี้เนี่ย
น้องกี้เฮ็ดเป็นบ่ ฮะ
เมื่อกี้มันกี้นี่
น้องกี้เฮ็ดบ่เป็นเอาให้ไหมอ่ะโชว์ลีลาเดี๋ยวทีนี้จะปิดแล้ว one two three จึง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  เออเอออ่ะเดี๋ยวมาโดนแม่เดี๋ยวมันหยุดดิ
ตามมา สำหรับที่นี่ให้มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องเพื่อนด้วยนะคะสวัสดีจ้าโอ้ย ให้มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องเพื่อนด้วยจ้าอย่าลืมด้วยจ้าส่งบ่าวนอนนา ชาแนลน้องด้วยจ้าบ่าวนอนนาแฟนเพจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 